วันนี้วันศุกร์ที่ 3 มกราคม 2567 ครับ ผมมาที่ค่ายมวยวีรศักดิ์เล็กมวยไทยยิมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มี นักแชมป์ K1 นะครับมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมาซ้อมกับพี่วีรศักดิ์เล็ก เราจะเห็นการซ้อม จากแชมป์ K1 ที่มา ที่วีรศักดิ์เล็ก มวยไทยยิมนะครับ จะผสมผสานการสู้นี่ฮะมีลูก back kick อยู่ นี่ครับชื่ออะไรนะพี่บอกแฟนรายการอีกทีดิ คาเนโกะอาคิโร่ นี่ครับโอ้โห โอ้โหรุนแรงซ้อมหนักมากหนักหน่วงโอ้โหลูก back kick ลูก back kick นี่ ที่บริษัทเล็กมวยไทยยิมนะครับวันนี้ก็เป็น ไม่ได้มาเกือบ2 อาทิตย์นะครับพี่ลองรีวิวเขาหน่อยเขาเป็นใครยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
แชมป์K-1รุ่น 55 กิโลครับ ตอนนี้ก็หาคู่ชกไม่ได้แล้วในประเทศญี่ปุ่น
บอกชื่ออีกทีสิ
เริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ 19 ปี
ครับ
เพิ่งอายุ 19 ตอนนี้ 27 แล้วครับ ตอนนี้ก็สอนตั้งแต่อายุ 19
ชื่ออะไรนะอีกทีพี่
คาเนโกะอาคิฮิโร่
คาเนโกะอาคิฮิโร่ก็คือคล้ายๆกับ K1 บัวขาวอะเนาะ เนี่ยฮะ
บัวขาว บัวขาวจะไหนคาเนโกะ
นี่พี่เวศักดิ์ก็สอนแบบญี่ปุ่นนะครับ ค่าตัวหลายล้านเหรอ
ไม่เท่าไหร่ล้านกว่าบาทเอง
โอ้ล้านกว่าบาทโอ้โห นี่ครับมาซ้อมที่นี่เลยวีรศักดิ์เล็กมวยไทยยิมมาให้แฟนรายการชม
เอายาว
ครับ นี่นะครับดูการซ้อม อ้าวให้ดูนี่ เขามาซุ่มซ้อมที่เมืองไทย นะครับแล้วก็จะกลับไปต่อยที่ญี่ปุ่น ถ้าแฟนรายการอยากจะลองมา ซ้อมแบบมวยไทย ใกล้ชิดกับ พวกแชมเปี้ยนก็มาที่วีรศักดิ์เล็กมวยไทยยิมครับสวัสดีครับ